นะคะเราก็ไม่ต้องกลัวว่าจะลืมเดี๋ยวต่อเดี๋ยวก่อนสอบครูจะทวนให้ทุกห้องครูทวนให้หมดเลยเนาะทุกคนต้องได้เท่าเทียมกันถ้าห้องอื่นทวนเราก็ต้องได้ทวนนะคะโอเคงั้นก็คือการสอบพูดง่ายๆก็คือว่า ข้อสอบไม่เหมือนเพื่อนอันดับหนึ่งไม่ต้องไปถามเพื่อนว่าข้อสอบเป็นยังไงเพราะครูไม่ได้ออกเหมือนเพื่อนข้อที่สอง สอบในคาบแรกที่มา onsite จะไม่มีการขอสอบออนไลน์เด็ดขาด ครูกระตุกปะ ครูรู้สึกเหมือนครูกระตุกแล้ว กระตุกปะวะ กระตุกปะเนี่ยที่พูดอยู่เนี่ย นั่นแหละก็คือให้เราเข้าใจนะคะว่ากระตุก ให้ทำไงดีอ่ะมันกระตุกอ่ะ แต่ว่าเวลาหลอกจะค่อยๆพูดเนาะก็คือว่าจะไม่มีการสอบออนไลน์เด็ดขาดนะคะต้องเป็น onsite หมดเลยเนาะโอเคนะคะถ้างั้นใครที่รู้ตัวทุกคนรู้ตัวแล้วว่าต้องสอบแล้วถ้าครู onsite แล้วหนูยังไม่ได้สอบคือหมายความว่าในคาบอาจจะหมดเวลาก่อนหรือหนูไม่ได้มาโรงเรียนหนูก็ทักมาขอครูสอบ onsite หลังเลิกเรียนก็ได้หรือในคาบที่8ที่เป็นพวกคาบสวดมนต์หรือคาบที่พบที่ปรึกษาอะไรก็ได้เนาะหรือจะเอาจนข้ามไปสอบปีหน้าอะไรก็ได้นะคะถ้าเราได้เจอกันแล้ว ครูก็ไม่รู้ว่าอาทิตย์หน้าจะยังไงสรุปอาทิตย์หน้าจะออนจะม.ปลายหรือม.ต้นมาโรงเรียนครูก็ยังไม่รู้เลยตรงนี้ครูก็ยังไม่เคลียร์ตรงนี้เลย ถ้าเรารู้เรื่องมาแล้วก็มาบอกครูด้วยนะคะครูก็ยังไม่รู้ว่าจะเป็นม.ต้นหรือม.ปลายมาโอเคถ้างั้นวันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องงาน วันนี้ความจริงๆแล้วในห้องเราจะสอบกันใช่ไหมแล้วครูก็จะให้เราดูเรื่องการทำการ์ดแต่ในเมื่อเราไม่ได้สอบแล้วครูก็จะให้เราดูเรื่องการทำการ์ดไปเลยนะคะโอเค แป๊บนึงนะขอใช้เวลาใช้หน้าจอแป๊บนึง อยู่ไหน อยู่นี่นี่เองโอเค นะคะ มาทุกคนเห็นจอครูเนาะ เราจะทำการ์ดคริสต์มาสกันนะคะในคาบเรียนถามว่าตรงนี้เป็นการ์ดก็คือ ทำมาส่งครูนั่นแหละตรงนี้ มีคะแนนเยอะมาก น่าจะให้มัน 15 ถึง 20 คะแนนเลย มันกระตุก <coughs> แบบนั้นทุกคนมันกระตุกใช่ไหมเดี๋ยวรอ เสียงแป๊บนึง ทุกคนเมื่อกี้พอดีว่าเน็ตมันน่า ไหมเนี่ยอย่างอีก ไม่สวัสดีค่ะ ฮัลโหลได้ยินปะ ครูกลับมาแล้ว ครูไปตีรบสู้ฟันกับอินเทอร์เน็ตมาได้ยินยัง ได้ยินแล้วพิมพ์99สาธุมาสิ
ได้ยินค่ะ
น้องธนิชาจะคุยกับครูหรือเปล่าเมื่อกี้เห็นเปิดไมค์
ได้ยินค่ะ
กลับมาแล้วโอเคขอบคุณมากที่เล่นกับครู ตรงนี้จะเป็นงานของเรานะคะอาทิตย์หน้าครูไม่ชัวร์เราจะได้เจอกันไหมครูเลยจะสั่งงานไว้ก่อนให้เราทำล่วงหน้าก่อนมาโรงเรียนไปเลยเนาะตรงนี้คือคริสต์มาสการ์ดนะคะหรือที่เรียกเป็นภาษาไทยก็คือการ์ดวันคริสต์มาสนั่นเองโอเคเนาะครูจะให้หนูทำเป็นไซส์ครึ่ง A4 อย่างในรูปภาพเห็นไหมกระดาษ A4 พับครึ่งนะคะเป็นไซส์ครึ่ง A4 จะทำเป็นแนวนอนหรือทำเป็นแนวตั้งแบบนี้ก็ได้โอเคไหมนะคะทุกคนน่าจะมีไอเดียอยู่ในหัวแล้วแหละทุกคนน่าจะมีภาพในหัวครูแค่เตรียมมาเป็นตัวอย่างให้เราดูนะคะว่าการที่ครู ตั้งมาตรฐานไว้เป็นประมาณนี้เนาะหนูอาจจะไม่ต้องทำ OR เท่าเขาแต่ว่าก็อย่าให้มันน่าเกลียดจนเกินไปนะคะโอเคเนาะ ก็คือให้หนูเตรียมของหนูต้องใช้ก็คือกระดาษแข็งขนาด A4 นะคะหนูจะใช้เป็นสีแดงสีเหลืองสีเขียวสีดำสีฟ้าสีชมพูสีม่วงอะไรเรื่องของหนูใช้ได้หมดเลย แต่ขอให้ใช้เป็นวัสดุที่เป็นกระดาษแข็ง อย่างเช่นอะไรกระดาษร้อยปอนด์เห็นไหมกระดาษร้อยปอนด์ของงานจะได้ทนเนาะกระดาษร้อยปอนด์หรือกระดาษที่เป็นขาวเทากระดาษปกที่เป็นกระดาษหอมๆเนี่ยก็ใช้ได้หมดเลยอาจจะใช้กระดาษขาวเทามาพับแล้วก็ ปิดด้วยกระดาษสีก็ได้นะคะแต่หนูจะออกแบบเลยเนาะแล้วก็อุปกรณ์ตกแต่งที่หนูต้องใช้อย่างเช่นอะไรสติกเกอร์กากเพชรอะไรพวกนี้ค่ะครูไม่ต้องพูดอะไรมากหนูน่าจะรู้อยู่แล้วหนูต้องใช้อะไรบางคนอยากทำ pop-up อย่างนี้ใช่ไหมบางคนอยากให้เปิดมาแล้วมีต้นคริสต์มาสอยู่ตรงกลางหนูก็ต้องลองเปิดดูซิว่าหนูจะต้องตัดกระดาษยังไงนะถึงจะวางแล้วเวลาขยายออกมาแล้วอ่ะถึงเป็นต้นคริสต์มาสแบบนี้เนาะหรือบางคนอาจจะอยากทำให้ตัวหนังสือมันนูนขึ้นมาแบบของคนนี้หนูก็ต้องใช้อะไรใช้เป็นเหมือนกาวสองหน้าหรือฟองน้ำใช่ไหมรองไว้ข้างล่างใช่ไหมคะประมาณนี้เนาะหนูต้องไปออกแบบเอาเองนะคะหรืออาจจะได้ทำเป็นแบบ ทำเป็นเปิดแนวนอนแล้วเปิดขึ้นมามีตัวการ์ตูนอย่างนี้หนูก็ลองไปหาข้อมูลมาดูว่าอย่างเงี้ยต้องทำกันยังไง โอเคนะคะอาจจะไม่ต้องพูดอะไรกันมากเนาะ แล้วก็รวมถึงอุปกรณ์ต่างๆสมมติหนูอยากทำที่โรงเรียนใช่ไหมคะหนูก็ต้องเตรียมพวกอุปกรณ์ต่างๆเช่นกรรไกรคัตเตอร์กาวมาให้เรียบร้อยเนาะอันนี้ครูพูดถึงในสถานการณ์ที่หนูเอามาโรงเรียนแต่ถ้าหนูทำอยู่ที่บ้านก็เรื่องของหนูเลยนะคะสำหรับตรงนี้คือสิ่งที่ครูอยากบอกเราสำคัญที่สุดก็คือว่า ทำมา จากบ้านก่อนได้เลยทำมาจากบ้านได้เลยนะคะ แล้วเอามาส่งครูในคาบก็ได้เนาะ
แล้วก็ถามว่า
โดยที่ครูกำหนดให้ส่งภายในวันที่
เดี๋ยว เดี๋ยวครูจะลองหาอีกทีว่า
31 ธันวาคม
สอบครั้งปัจจุบันเนี้ยในกระดาษนะคะราคามันกี่
การ์ดต้องส่งภายในวันที่ 31 ธันวาคมนะคะ
นะคะ ครูอาจจะ
ก็คือภายในสิ้นปีนี้แหละเนาะ
เล่นตรงนี้แล้วก็ หาอีเกิล
แล้วก็จะต้องเป็นขนาดครึ่ง
ตรงนี้เนาะ
A4 เท่านั้นนะคะขนาดครึ่ง
แต่ว่า
A4 คือ A4 พับครึ่งนั่นแหละเนาะ
เพราะว่าเรามีการ
แล้วก็ครูจะเลือกสิ่งที่สวยที่สุดของแต่ละระดับชั้น
ถูกไหมคะ
ก็คือม.1 เลือกม.1 ไม่สอน
ต่อไป
ม.2 คือเลือกสวยสุดของม.2 ม.3
ประโยคเจาะจง ที่
ม.4 ม.5 ม.6 แข่งกันเองในระดับชั้น
ได้
และใครที่เป็นผู้ชนะของแต่ละระดับชั้นครูจะมีของรางวัลให้
ก็คือ
อาจจะใส่ซองเป็น
แล้วก็ นะคะว่า อีเกิลนะคะอีเกิลอันนี้ตัว
ขวัญถุงขึ้น ต้นปีใหม่อะไรอย่างนี้เนาะ
คือเขียนตัว
โอเคนะคะอาจจะเป็นใครคนหนึ่งใน5/1ก็ได้ที่ได้รางวัลนี้ไป เนาะโอเคนะคะ แล้วก็
ที่เป็น
สิ่งที่ครูจะต้องสิ่งที่ต้องมีแน่นอนเลยแต่ครูพิมพ์ดีกว่าจะได้
เราสรุปว่า
สวย
ราคาเท่าไหร่ใช่ไหมแต่ถ้าเป็นการหาที่ไม่ระบุ
ๆสิ่ง ที่ต้อง
ไม่ระบุที่เป็น
มี
ระบุเฉพาะเจาะจง มันจะมีอีกประโยคนึงที่เป็นการถามว่า
ใน การ์ด
อีเกิลตัวชอเขียนนะคะอีเกิลอันนี้นะคะเดี๋ยวหาดูที่คำศัพท์ก่อนเนาะ
ก็คื อคำ อวยพร
คำศัพท์
ภาษา อังกฤษ
อีเกิลอันนี้มันจำได้ไหม อีเกิลตัว
ครูมั่นใจว่าการตกแต่งเนี้ยหนูรู้อยู่แล้วว่าหนูจะต้องตกแต่งมาใช่ไหม
ว่าอีเกิล
แต่ครูจะ
นะ ถามบอกเท่าไหร่หรือราคาเท่าไหร่
กำหนดให้หนูต้องมีสิ่งที่เรียกว่าคำอวยพรภาษาอังกฤษเหมือนที่หนูไปค้นคว้ามานั่นแหละจำได้ไหม
ต้องเป็นคำที่เท่าไหร่ นะคะ
ที่ครูเคยให้หนูไปค้นคว้ามา
ระบุ
ก่อนหน้านี้ที่ให้หนูไปค้นคว้ามา
ที่มันระบุเจาะจงเนาะ
5คำใช่ไหม5 ประโยคใช่ไหมคะ
แล้วก็คำถาม ก็คำก็คือ
งั้นหนูก็เลือกมาสักอันซิที่หนูชอบแล้วก็มาใส่ไว้
ชื่อนะคะ ไม่ได้
ในการ์ดของหนูเนาะแบบนี้นะคะ
ราคาเท่าไหร่
สิ่งที่ต้องมีก็คือคำอวยพรภาษาอังกฤษก็เป็นคำอวยพรที่เกี่ยวกับคริสต์มาสนะ
หรือกาแฟ พูด
ไม่ใช่ไปเอาคำอวยพรในวันเกิดมาก็คือถือว่า
นะคะ
ไม่ตรงโจทย์ใช่ไหมคะประมาณนี้
แสดงว่าประโยคนี้มีการถามได้เลยก็คืออีเกิลตัวชอเขียน
ทำได้ไหมทุกคนคิดว่าตัวเองทำได้ไหม
ทั้งหมดเนี่ยราคาเท่าไหร่ เป็นการถามโดยรวมเนาะแต่ถ้านักเรียนอยากจะรู้ว่า กาแฟแก้วนี้มันกี่บาทนักเรียนก็ ถามเป็นการถามที่ระบุเจาะจงเลยก็คือคาเฟอีเกิลตัวชอเขียวนะคะคาเฟอีเกิลตัวชอเขียวเป็นการถามว่ากาแฟหนึ่งแก้วราคาเท่าไหร่อันนี้คือเป็น
ทำมาบ้าง ทำมาบ้างจากที่บ้านได้เลยเนาะ
ที่ระบุเจาะจงเนาะคาเฟก็คือกาแฟใช่ไหมอีเกิลคือหนึ่งแก้ว
พอบางคนอาจจะขึ้ นหัวข้อมาแล้ว แล้วก็รอมาทำที่เหลือที่โรงเรียนประมาณนี้ก็ได้นะคะเนาะทำมาจากที่บ้านได้เลยโอเค
ที่เป็นระบุเจาะจงของการถามเจาะจงก็คือ เจาะจง
ทำมาบ้างจากที่บ้านได้เลย
ระบุเจาะจงนะคะมันจะมีสองรูปประโยคในการถามราคาเนาะ
งงไหมตรงนี้
หรือว่าใช้ในการ
มีตรงไหนสงสัยไหมคะงานตรงนี้ลูก
ที่เกี่ยวกับสิ่งต่างๆหรือว่าเนื้อสัตว์นักเรียนสามารถใช้รูปประโยคอีเกิลตัวชอเขียนได้เลยนะคะอีเกิลตัวชอเขียนก็คือ
ถ้าไม่มีข้อสงสัยแล้วครูจะไว้เท่านี้เลยวันนี้ มีใครมีข้อสงสัยอะไรไหมคะ จะได้ให้หนูไปลองคิดซิไปลองออกแบบ แล้วก็ไปลองดูว่าจะซื้ออะไรมาทำบ้างนะคะ
ต่อเลย ประโยค
งานนี้มีคะแนนเยอะนะทุกคนไม่ใช่ไว้ทำกันสนุกสนุกเนาะ
นะคะเป็นการถามว่ากาแฟ เท่าไหร่ หรือว่า ใครจะปรับเปลี่ยน
โอเค